Go!
ก็สวัสดีนะครับ สำหรับวันนี้ อี พี นี้นะครับผมจะพามาเที่ยว อควาเรียนะครับอควาเรีย ภูเก็ตนะครับที่เซ็นทรัลนะครับชั้นล่าง บี หนึ่ง นะครับ มาเช้าเลยยังไม่ได้เปิด <laughs> ยังไม่เปิดนะครับ นี่นะครับ แต่จะเข้าไปทางฝั่งนี้นะครับจะเข้าไปทางนี้เดี๋ยวรออควาเรียเปิดนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน อ่ะนะครับ วันนี้นะครับ โปรโมชั่นก็จะอยู่นี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันเข้ามาแล้วนะครับเมื่อเข้ามาแล้วเราก็ มานี่ครับติดต่อที่เคาน์เตอร์นะครับ จ่ายตังค์นี่มีกฎระเบียบต่างๆนะครับที่จะเข้ามาในอควาเรีย นะครับ รอจ่ายตังค์ รอจ่ายตังค์ ก็ มีขายของที่ระลึกนะครับเยอะ นะครับมีอันนั้นจะเป็น เอ่อ สาม ดี นะครับถ่ายภาพ สาม ดี เดี๋ยวเราจะได้เข้าไปเล่นด้วยกัน นะครับ อ่ะเดี๋ยวรอ จ่ายตังค์นะครับแป๊บหนึ่ง นะครับเราก็ได้เข้ามาด้านในแล้วนะครับ เปิดแล้ว นะครับ นี่ ด้านในโซนแรกก็จะเป็นโซนสัตว์น้ำนะครับนี่ ตัวไปนะครับอ่าโซน ปลาหิมพานต์ นะครับ นี่
คุณลูกค้าฝั่งนู้นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวด้านบนนะคะ สามารถขึ้นได้ทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็สิบเอ็ดโมงครึ่งจะมีโทษนะคะหน้าขวามือ
ได้ครับ ครับผมครับขอบคุณครับ อ่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่มาแนะนำนะครับ ให้ไปนี่นี่ ดูอ๋อ สวยนะครับสวยนี่น้ำใสกิ๊กเลย นี่ ตัวที่สองนะครับปลาตัวโตๆ เราก็จะมีชื่อปลานะครับ ก็จะมีชื่อปลาบอกอยู่นะครับว่าปลาอะไรบ้าง
ถ่ายวิดีโออยู่อ่ะ
นะครับ นี่ นี่จัดสวนได้สวยครับ เออ นี่นะครับ นี่ โอ้ ก็ก็จะมีปลาชื่อปลาบอกอย่างนี้ครับชื่อปลาชนิดนะครับ บอกอยู่นะครับก็จะเป็นโซนต่างๆนะครับนี่นี่จะเป็นโซนชั้นล่างนะครับ โซนชั้นล่างนะครับ อ่า ก็จะมีปลาแปลกๆแล้วก็มีนักประดาน้ำนะครับ ลงมาให้อาหารปลาทำความสะอาดบ่อนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนกัน อ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูเขาให้อาหารนาคนะน้องนาคน้องนาค เขาให้อาหารน้องนาคนะครับ อ้าวไปละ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  นี่ครับนาคนาคนะครับตัวนาค นี่นะครับ เดี๋ยวเขาจะมีการให้อาหารนาคนะครับ มาติดตามชมกัน สิบเอ็ดโมงนะครับเขาให้อาหารนาคนี่ครับ นี่นี่เวลานะครับเวลาที่เขาจะให้อาหาร